รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้นะคะ รายการที่ สี่ โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ โดยจะไปทำการบันทึกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกลงรายวันนะคะ สมุดรายวันก็คือสมุดรายวันทั่วไป จี เจ ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อมาอยู่หน้าจอนี้แล้วก็กดปุ่มเพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ นะคะ ในช่องนี้นะคะ ช่องไทยนะคะ ใส่จุดค่ะ ดูนะคะว่ารายการปิดบัญชีคือตัวอักษรอะไรก็คือตัวอักษร C ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ C นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ แล้วก็ใส่ C ไปเลยค่ะ ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน ถึงเดือน ถึงเดือนมกราคมนะคะ สองห้าห้าสี่ ถูกต้องแล้วค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ จะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้ก็คือ สินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ กรณี Periodic ค่ะ เลือกเลยค่ะ ค่ะ ระบบก็จะทำการลงบัญชีมาให้เองอัตโนมัติเลยนะคะ โดยการเดบิต ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดเข้าบัญชีต้นทุนขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อย บาท เครดิต ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวด เข้าบัญชีต้นทุนขายนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท และปิดบัญชีสินค้าปลายงวดนะคะ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปกด เอฟ สิบ ค่ะ เพื่อบันทึก เครื่องจะรันหมายเลข voucher ให้นะคะ กดปุ่ม yes ค่ะ กดปุ่ม escape ออกค่ะ yes ค่ะ แล้วก็ escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ cancel ค่ะ